อยากเป็นบาริสต้าเนี่ยต้องแนะนำกาแฟของตัวเองเป็นค่ะรสชาติหรือผิวสัมผัสเหล่านี้นะคะก็คือ taste หรือ texture เนี่ยมันคือคำขยายนั่นเองคือมาบอกว่ากาแฟนั้นเนี่ยมีรสชาติแบบไหน มีผิวสัมผัสแบบไหนมี texture แบบไหนคำเหล่านี้เนี่ยคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า adjective รู้จักกันเนาะ adjective adjective ก็คือคำที่มาบอกลักษณะคำขยายคำนามนั่นเองที่เรารู้จักกันนะคะ ซึ่งคำ adjective เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้คนไทยหรือเด็กไทยส่วนใหญ่มีปัญหาเนาะเพราะว่างงจังเลย เนื่องจากว่า adjective หรือคำคุณศัพท์เนี่ยนะคะในภาษาอังกฤษและภาษาไทยเรามีตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน งั้นเรามาดูประโยคนี้หน่อยดีกว่า Do you like coffee? Coffee เป็นคำนามหรือคำศัพท์นั่นเองถูกไหมคะ แล้วเราบอกว่าชอบกาแฟเข้มไหมตำแหน่งของ adjective จะไม่งงอีกต่อไปสำหรับเด็กๆเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมีอยู่แค่ 2 ที่เท่านั้นเอง ถ้าหนูจำได้ต่อไปนี้ใช้ไม่ผิดแล้วเนาะตำแหน่งที่ 1 คืออยู่หน้าคำที่มันขยายนะคะ กาแฟใช่ไหม กาแฟเข้ม เข้มภาษาอังกฤษว่าอะไรคะคำว่า strong strong เป็น adjective นะคะ ก็คือมาขยายคำว่า coffee นั่นเองเนาะ strong ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าเข้มนั่นเอง งั้นเหมือนกันเลยนะคะ คำหนึ่งคำมีความหมายหลายแบบนะคะ strong เป็น adjective แล้วถาม Do you like strong coffee? อ้าว ถ้าลูกค้าบอกว่า I like strong coffee งั้นจะแนะนำกาแฟอะไรดีนะคะ กาแฟอะไรนะที่ strong เมื่อกี้ espresso ถูกไหม Espresso is strong คราวนี้เรารู้แล้วตำแหน่งที่ 1 adjective อยู่ข้างหน้าคำนามที่มันขยายใช่ไหมคะ ตำแหน่งที่ 2 อยู่ตรงไหนเอ่ย หลัง verb to be เรารู้อันนี้แล้วนะคะ งั้นเวลาเราถามลูกค้า ถ้าบอก oh, I don't like strong coffee งั้นถามใหม่ ชอบกาแฟหวานไหม หวานก็เป็น adjective ถูกไหมคะ ก็ภาษาอังกฤษก็คือ sweet ตำแหน่งเดิม เห็นไหมคะ อยู่ข้างหน้าคำนามที่มันขยาย Do you like sweet coffee? เขาบอกว่า ใช่ ชอบกาแฟหวาน เด็กๆจำได้ไหม ใครอยากเป็นเจ้าของร้านกาแฟอยากเป็นบาริสต้านะ กาแฟที่หวานๆหน่อยอะไรนะ ผสมช็อกโกแลตด้วยอะมอคค่าไง มอคค่าดีไหม แนะนำลูกค้าว่ากินมอคค่าสิคะ เพราะมอคค่าหวานค่ะ จะบอกมอคค่า sweet เลยอย่างนี้ไม่ได้ผิดค่ะ โอเคไหม เพราะ adjective ต้องตามหลัง verb to be mocha is sweet แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ชอบกาแฟเข้ม แล้วก็ไม่ชอบกาแฟหวานเกินไป แต่ชอบผิวสัมผัสที่มันเป็นฟองฟองฟองก็คือโฟม มีลักษณะเป็นฟอง เติมคำว่าใส่ y เข้าไปหน่อยเนาะเป็น foamy ถ้าเป็น foamy ล่ะ ถ้าเป็นแบบฟองเยอะๆหน่อย Do you like foamy coffee? คุณชอบกาแฟที่เป็นโฟมหน่อยไหม ถ้าชอบกาแฟที่เป็นโฟมต้องกินอะไรนะ ว่าที่เจ้าของร้านกาแฟต้องตอบได้เนาะ ต้องแนะนำอะไรเอ่ย แนะนำ cappuccino cappuccino คำนี้มาจากภาษาอิตาเลียนนะลูก Cappuccino is foamy โอเคไหม ถ้าอย่างนั้นคราวนี้เวลาเราถามลูกค้าว่าลูกค้าอยากกินอะไร ต้องใส่ adjective เข้าไปขยายด้วยใช่ไหมจะได้แนะนำถูก งั้น adjective ตำแหน่งที่ 1จำไว้ให้ดีเลยค่ะเด็กๆ อยู่ข้างหน้าคำนามที่มันขยายกับตำแหน่งที่ 2 อยู่หลัง verb to be คราวนี้เราก็แนะนำกันได้แล้ว บอกได้ทั้งรสชาติทั้งผิวสัมผัสที่ถูกต้องที่สำคัญวางตำแหน่ง adjective ถูกต้องด้วยนะคะ